ลี
สวัส่ดีค่ะ
โอ้วันนี้เป็นระนาดเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะระนาดเอก
อันนี้ระนาดอ๋อระนาดเอก
ค่ะระนาดเอก
โอ้ ยดูออกอะไรเลยนะคะว่าระนาดเอกเดี๋ยววันหลังจะไประนาดทุ้มกันบ้างวันนี้เป็นอะไรยังไงคะ
ก็วันนี้เราก็จะฝึกเทคนิคง่ายๆนะคะแล้วก็เพลงสั้นๆไม่ยาวมากนะคะ ชื่อเพลงก็ชื่อเพลงว่าเพลงทยอยญวนค่ะ
ทยอยญวน
จังหวะสองชั้น
สองชั้นแล้วก็มีเทคนิคพิเศษอะไรไหมคะสำหรับเพลงนี้
เพลงนี้เนี่ยจริงๆเราเน้นไปให้มัน มีความรู้สึกที่สบายๆหวานๆนะคะหรือว่าสงบอะค่ะดังนั้นเนี่ยเทคนิคที่เราจะใช้ก็คือเป็นการกรอ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่อาจารย์ลี่สอนไปกรอสำหรับจะเข้ใช่ไหมคะแต่รอบนี้เนี่ยเราก็จะมากรอกับระนาดกันบ้างนะคะ
ลองดูกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ลี่บอกก็คือมีเทคนิคการกรอ
ใช่
สำหรับระนาดนี่คือกรอยังไงบ้างคะอยากรู้จังเลย
ก็ หลักการกรอนะคะจะเหมือนกันทุกเครื่องเลยก็คือว่าจะเริ่มกรอจากเสียงที่ต่ำกว่าเสียงที่ทุ้มกว่ากับเสียงที่แหลมกว่านะคะสลับกันดังนั้นเนี่ยระนาดก็เช่นกันค่ะเราแต่ว่าเราจะใช้ความถี่เท่าๆกันนะคะสองข้างอย่างเช่นการกรอตัวซอนเริ่มจากเสียงต่ำก่อนก็คือซ้ายมือนะคะแล้วก็ขวาตามมากรอหยาบๆก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเร่งขึ้นเรื่อยๆค่ะถ้าเราสลับได้เร็วมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งกรอละเอียดมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณสำหรับเทคนิคดีๆนะคะอาจารย์ลี่แล้วถ้าเกิดอยากเรียนระนาดเอกล่ะคะอาจารย์ลี่ก็มาหาอาจารย์ลี่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือปรึกษาก่อนได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ก็ที่LAMPS by Hatyai U นะคะเราก็จะมาเรียนที่ห้องดนตรีไทยแบบนี้เลยค่ะบรรยากาศได้มากไทยสุดๆไปเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
feeling ดีสุดๆค่ะก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์ลี่มากนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ